วัตถุดิบก็จะมีหมูสับครับ ถั่วฝักยาวครับ พริกแห้งกับกระเทียมตำนะครับ ใบกะเพราปลอดสารครับ อันนี้ปลูกเองใบจะไม่ค่อยใหญ่นะฮะ ใส่น้ำมัน พอร้อนเสร็จใส่พริกกระเทียมลงไปครับ ความเผ็ดขึ้นอยู่กับมือเราเลยนะฮะ ต้องการแบบไหน เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอมนะครับ มันจะส่งผลให้อาหารเรามีกลิ่นหอมและน่ากินมากขึ้นนะครับ นะครับ พอพริกกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมใช่ไหมครับ ก็ใส่หมูสับครับ ใส่หมูสับลงไปผัดนะฮะ แต่บางท่านก็จะไม่ใส่น้ำมันนะฮะ ใส่หมูสับลงไปผัดให้สุกแล้วค่อยใส่พริกกระเทียมลงไปนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า ยิ่งเป็นพริกสดเนี่ย มันจะเหม็นเขียวหรือเปล่านะฮะ แล้วมันจะหอมหรือเปล่า แค่นี้เองฮะ ผัดหมูสับนี่ให้สุกประมาณสัก 60-70% นะฮะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับ ซอสหอยนางรมครับ ผัดให้เกือบๆสุกเลยนะฮะ ใส่ซอสฝาเขียวครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แค่นี้ครับ ง่ายๆ ตอนนี้ผัดต่อให้สุกครับ แล้วก็ชิมรสชาติที่เราต้องการฮะ รสชาติของผมใช่ไหมครับ ผมก็จะกินเผ็ด แล้วเค็มเล็กน้อย หวานปลายลิ้นฮะ พอสุกแล้วตามด้วยถั่วฮะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ถั่วสุดท้ายพร้อมๆใบกะเพรานะฮะ เพราะว่าถั่วจะสุกง่ายนะฮะ แต่ถ้าเราใส่ไปหลังจากหมูแป๊บเดียวเนี่ย ยิ่งผัดนานเท่าไหร่เนี่ยใช่ไหมฮะ ถั่วก็จะเละ แล้วก็สีสันจะไม่สวยงามนะครับ สังเกตถั่วนะครับ ถั่วจะเริ่มมีสีใสๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ จากเดิมนะครับ น่ะ แสดงว่าสุกแล้ว แค่นี้ครับ ง่ายๆ บางคนใส่ถั่วไม่ใส่ถั่ว แต่ผมอยากกินเพิ่มผักไปนะฮะ นี่ครับ เสร็จแล้ว ยังไงผมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค เสร็จแล้วฮะ ขอบคุณครับ